Mind&Nat
บันนี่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 
ว่าไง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 
วันก่อนที่เธอไปเรียนโรงเรียนเนเวอร์มอร์มาน่ะเธอแปลงร่างได้ดีแค่ไหนน่ะฉันอยากรู้
ก็ไม่อยากจะคุยนะแต่มันก็แปลงได้เยอะอยู่นะชายเกิล
โอ้อย่างเช่นแปลงเป็นอะไรได้บ้างน่ะ
ฮัชชับ
ว้าวนี่มันเป็นผีน้อยนี่นา
ผีน้อยจานบินไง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 
<laughs> เออแปลงเป็นอะไรได้อีกน่ะ
ดูนะ เฮ้ยปุ๊บ ให้ทายมันนี่จะเป็นอะไร
เธอจะเป็นปลาเพราะเธอลงไปในน้ำ
ฉันก็ทายผิดนี่เป็น
เอาว่าไงจอยเกิล
เออเธอเป็นปลาดาวเธอเป็นแพทริก
เอาไม่เจอกันนานเลยนะว่าแต่สปอนจ์บ๊อบไปไหนแล้วเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าสปอนบ๊อบไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก
เอาเหรอสปอนจ์บ๊อบมันได้อยู่ที่นี่นะแล้วแพทริกต้องทำไงลงทะเลกลับไปเหมือนเดิมดีกว่า
โอ้ <laughs> ตลกนะบันนี่แล้วเธอแปลงเป็นอะไรเจ๋งๆได้อีกไหมโอ้หายไปในน้ำเรียบร้อยแล้ว ว้าวเธอจะแต่งตัวอะไรเย้ย
ไอ้ชายก็ว่ายังไงอ่ะ
เย้ยเป็นไอ้เจ้า rainbow green เขียวๆนี่ก็ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ต้องอยู่กับบันนี่ไงเป็นไงล่ะบันนี่เจ๋งเปล่า
โอ้เจ๋งมากเลยนะอุ้ยฉันไม่อยากจะคิดเลยนะเนี่ยว่าเธอไปโรงเรียนมาแล้วเธอฝึกได้ขนาดนี้น่ะ
สวัสดีฉันคุณยายแกลนนี่
ฉันอยากเข้าโรงเรียนบ้างเลยนะ
โอ้ดีมากเลยเห็นเขาบอกว่าได้ข่าวว่ามาเปิดอยู่ตรงหอคอยในเขาวงกตอันนะ
นั่นหรือเปล่า
น่าจะเป็นไปได้นะใช่ฉันก็ว่าเป็นไปได้นะ
เอ๊ะ
มันเป็นไปได้จริงๆไม่อยากจะพูดเลยอ่ะนะ
<laughs> เธอแปลงเป็นเจ้าหมี เจ้าหมีก็มาโอ้ Baby Shark ก็มาอู้เธอแปลงหลายร่างได้แบบไม่ต้องคิดเลยนะฉันต้องเข้าไปเรียนโรงเรียนนี้บ้างแล้วเธอทำยังไงเธอถึงจะเปลี่ยน โอ้โอ
ว่ายังไงชายเกิลฉันชายเกิลเอง
เฮ้ยชายเกิลโอ้ยนี่เหมือนเป๊ะทุกอย่างเลยฉันขอดูหน่อยนะ
ชายเกิล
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 ชายเกิลหนึ่งชายเกิลสองฉันคือชายเกิล
ฉันคือชายเกิล ชายเกิล เธอก็คิดเหมือนฉันใช่ไหมชายเกิลหนึ่ง
ฉันก็คิดเหมือนเธอเลยชายเกิลสองเราเหมือนกันทุกสิ่งอย่างเลยเหมือนกันทุกประการ
แง ใช่ ใช่เดี๋ยวจะตาลายไปกับร่างเดิมดีกว่าชับ
ตรงนั้นมีโรงเรียนมาเปิดด้วยฉันตอนนี้แปลงร่างไม่ได้ถ้าฉันเข้าไปเรียนฉันจะแปลงร่างได้ใช่ไหมน่ะ
เธอต้องแปลงร่างได้อย่างแน่นอนเลยชายเกิลไปเรารีบลงไปในเขาวงกตกันเลยดีกว่า
ฮ่าจุดหมายเราคือไปโรงเรียน
เย่ทำไมดูตั้งใจเรียนจังเลย
โอ้ยโรงเรียนนี้มันน่าสนุกนะสิ โอ้บันนี่เราต้องรีบไปที่โรงเรียนเถอะ
เส้นทางสู่การจะเป็นจอมเวทนักแปลงกายมันไม่ธรรมดานะชายเกิลเธอต้องเข้าใจในส่วนตรงนี้ก่อนนะ
เข้าใจแล้วว่าแต่เธอต้องตั้งสมาธิต้องทำอะไรยังไงต้องท่องนะโมพุทโธอะไรหรือเปล่า
สมาธิของเราเราจำเป็นต้องจดจ่ออยู่กับตัวเราเองอยู่ตลอดเวลานะชายเกิล
อ๋อ จดจ่ออยู่กับตัวเองเหรอ
ใช่ หายใจเข้าก็พุทหายใจออกก็โท แต่ถ้าไม่มีตังก็จะโทรออกไม่ได้
อ๋อฉัน อ๋อมันอย่างนี้นี่เองอะถูกแล้วสิถ้าไม่มีตังค์ก็โทรออกไม่ได้น่ะ
ถูกต้องและชายเกิลแต่เธออย่าทำเป็นเล่นนะเรื่องนี้มันก่อให้เกิดทั้งด้านดีและด้านเสียนะถ้าเธอฝึกมาแล้วเป็นพ่อมดหรือว่าเป็นผู้ที่มีพลังวิเศษในด้านที่ไม่ดีเธอจะทำให้คนรอบข้างของเธอเนี่ยอันตรายไปด้วยนะเข้าใจเปล่า
โอ้เข้าใจแล้ว
ฉะนั้นแล้วความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมภาระที่ใหญ่ยิ่ง
โอเคเลยงั้นตอนนี้เธอก็มีภาระที่ใหญ่ยิ่งอยู่นะสิ
ถูกต้องไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด
โอเคโอเค ว่าแต่ในโรงเรียนนี้ปกติน่ะฉันรู้มาว่ามันมีสัตว์ ผู้เรียกว่าอะไรนะผู้มีความสามารถพิเศษแปลกๆเยอะมากเลยนี่นา
ถูกต้องและชายเกิลนี่แค่เดินเข้ามาก็เริ่มที่จะกระตุกแล้ว พลังงานมันมหาศาลมากเลยนั่นเนี่ยโรงเรียนนี้
โอ้ใช่จริงด้วยแค่เดินเข้าใกล้บริเวณมันก็เริ่มกระตุกแล้วน่ะ นี่คือเข้าเขตบริเวณโรงเรียนเธอถึงกับล่องหนเลยเหรอ
ใช่ฉันมีปัญหากับชื่ออะไรนะ
Wednesday หรือเปล่า
ใช่ฉันมีปัญหากับ Wednesday มาก่อนฉันเลยจำเป็นต้องล่องหนเพื่อไม่ให้ Wednesday จับฉันได้น่ะ
แล้วเธอไปมีปัญหาอะไรกับ Wednesday น่ะ
พอดีวันก่อนฉันก่อเรื่องไว้อะนะ
ก่อนเรื่องอะไรบอกมาสิ
เอไม่อยากจะบอกเลยหายตัวเว้ย ฉันก็จะเดินขึ้นไปข้างบนเองเลยไปติดต่อเขาข้างบนเอาเองเลยไป
โอเคโอเคได้ได้ได้ฉันจะไปบอกว่าฉันจะมาสมัครไหนๆเราก็ติดอยู่ในเขาวงกตแบบนี้แล้วโอ้
เธอไม่มีความสามารถพอที่จะเดินขึ้นไปข้างบนเห็นไหมเธอต้องตกลงมา
ฉันว่าเธอต้องแกล้งฉันแน่ๆเลยน่ะ ขึ้นไปใหม่ ฉันจะไปสมัครเรียนไหนๆฉันก็ออกจากเขาวงกตไม่ได้อุ๊ยอีกแล้วก็ขึ้นอุ๊ย เอ๊ะขึ้นไม่ได้อีกนิดนึง หนทางเข้าโรงเรียนของฉันกำลังจะมาถึง
ว้าวถึงแล้ โรงเรียนยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนเวทมนต์ส่วนฉันเป็น ผู้ต้อนรับ
อ้าว
วับ
สรุปว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเวทมนต์จริงปะเนี่ย
และฉันก็เป็นผู้ประสานงาน
เธอจะเป็นทุกอย่างในโรงเรียนเลยเหรอตอนนี้
และฉันก็เป็นผอ.โรงเรียนนี้น่ะ
โอ้เธอสถาปนาตัวเองนี่นา
<laughs> ฉันยึดแล้วเจ้า Wednesday ไม่รู้ไปไหนฉันเลยยึดโรงเรียนไว้น่ะ
โอ้
ชายเกิลการที่เธอจะเป็นผู้วิเศษได้เธอต้องทำจิตใจให้แน่วแน่และตั้งมั่นนะ ฝึกพลังจิตฝึกจากภายใน
จากภายในออกสู่ภายนอก
ใช่อันนั้นลมตด
<laughs> บันนี่ฉันน่ะอยากแปลงร่างได้แต่ว่าฉันก็ไม่รู้ว่าต้องเรียนนานแค่ไหนเหมือนกันน่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเจอ Wednesday ดีกว่าฉันว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องรอเขาสักพักหนึ่งอะไม่รู้เขาไปไหนอะเขาอาจจะมาเร็วๆนี้ก็ได้นะใครจะไปรู้
เขาจะมาช่วยฝึกฉันเหรอ
ใช่ใช่ใช่เขามาหรือยังก็ไม่รู้ฉันติดต่อเขาไปแล้วนะ
โอ้นี่ไงเขามาแล้ว
โอ้เขามาแล้วเหรองั้นเดี๋ยวฉันต้องรีบหายตัวก่อน
อ้าว
ชายแก้ว หายตัวก่อนนะ
เอ๊ะแล้วฉันล่ะ
ไปคุยกับเขาเลย
โอเคโอเค นี่ Wednesday น้องวันพุธไชเกิลน่ะอยากเข้าโรงเรียนเนเวอร์มอร์เพื่อฝึกแปลงร่างน่ะ
<laughs>
เอ๊ะบันนี่ Wednesday ไม่ตอบแต่ถือมีดมาด้วยนะชายเกิลรู้สึกไม่ค่อยสบายอกสบายใจเท่าไหร่เลย
จะเอ๋
เฮ้ย
จะเอ๋
เออไม่ได้จะลืมแปลงร่าง ฉันหวังว่าเขาคงยังไม่เห็นเธอนะ
ไอ้ไอ้
โอ้ ฉันว่าเมื่อกี้ที่เธอลืมล่องหนกลับเขาน่าจะเห็นเธอแล้วแหละแล้วเขาก็รู้ว่าฉันมากับเธอนะ
ไม่ ชายเกิลฉันว่ารีบไปดีกว่าเขาไม่น่าจะต้อนรับเราน่ะเดี๋ยวฉันสอนให้เธอเอง
มัน โอเคได้ไปกันดีกว่าหนีเร็วออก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 
ชายเกิลดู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 
เออเออเออ เอ้ยไปสิ
เอ๊ะ
เราต้องรีบวิ่งหนีแล้วบันนี่
วายเขาตามมาแล้ว
ใช่เลยเขาตามมาแล้ว
ชายเกิลเหมือนเราพลัดหลงกันแล้วนะ
อะเราพลัดหลงกันแล้วเหรอโอ้เราต้องเดินไปทางไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิหนีแล้ว
ฉัน ละไม่เคยเดินย้อนด้วยน่ะ ต้องหลงแน่ๆเลยน่ะ
ไงชายแก้วฉันอยู่ตั้งหลังตรงเธอเนี่ย
เอ้า
ไปเริ่มหนีเร็ว
ก็
อุทางตัน
เอาไปทางนี้แล้วกันมาตามมา
ไปทางไหนไปทางไหน
เอ๊ะ โอ้ทางตัน ทางตันไปช่องอื่นไปช่องอื่น
ทำไงดีอะ ไปช่อง3ช่อง7ได้ไหม
ไปช่อง 3ช่อง 7ได้ไหม
ช่อง5ก็ได้หรือช่อง Mind&Nat ก็ดีนะเอ๊ะมันคนละช่องนะ
โอ้ดีเลยใช้ก็โอ้ตาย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  โอ้ยหลงหลงหลง ว้าย
โอ้ บันนี่ฉันว่ามีทางเดียวแล้วแหละที่เราจะรอดพ้นจาก Wednesday ได้น่ะ
มันคือทางไหนเหรอ
โอ้คือเธอก็ต้องคืนดีกับ Wednesday ยังไงล่ะ
โอ้ไม่มีทางวันนี้ไม่อยากคืนดีด้วยใครอยากคืนดีก็คืนดีไปสิแล้วทุกคนคิดว่าทางที่ดีคือทางอะไรแต่บันนี่รู้คำตอบนะทางที่ดีก็คือทางที่ลาดยางนั่นเอง
คนละอย่างนั้นกันสิทุกคนช่วยบันนี่หน่อยช่วยบันนี่ให้คืนดีกับ Wednesday หน่อยบอก ใช้ก็หน่อยสิว่าต้องทำยังไงดีนะบันนี่กับ
ใช่ทำยังไงดีนะ
Wednesday ถึงจะคืนดีกันได้นะ
ไม่อยากคืนดีเลยอ้าว
เอ้า
คืนดีก็ได้